ค่ะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับแกนนำม็อบสามนิ้วนะคะวันนี้ใน Twitter ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะได้อัปเดตข่าวนี้นะคะเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ศาลอาญาพิพากษาคดีที่ฟอร์ดไฟเย็นโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันจำนวนสามโพสต์เมื่อปีห้าเก้า
ครับ
วันนี้ศาลว่าวันนี้ศาลชี้ว่ามีความผิดทั้งสามข้อความนะคะโดยได้ลงโทษจำคุกกระทงละสามปีรวมทั้งหมดเก้าปีแต่ว่าจำเลยให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือจำคุกรวมทั้งหมด
ครับ
หกปีด้วยกันค่ะ
นี่คือภาพข่าวจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเป็นคนเปิดเผยเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะ หนึ่งหนึ่งสองหกปีนะ
หกปีค่ะ
หกปีแต่ว่าเป็นศาลชั้นต้น
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะใน Facebook ของคุณถาวรเสนเนียมนะคะได้นำเสนอเป็นภาพข่าวเป็นภาพชุดแล้วก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับประเด็นข่าวเรื่องนี้นะคะโดยคุณถาวรเนี่ยโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ศาลจังหวัดสงขลาได้มีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำนะคะและคดีหมายเลขแดงที่อัยการจังหวัดเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องคุณอดิศรรัตนะคุณสมโชคดีลินคุณสุรเชษฐ์บินสันคุณพงศ์สภักวุฒิปุญญะและคุณแสนศักดิ์สิริพานิชในคดีความผิดก็คือขัดขวางการเลือกตั้งนะคะ
ครับ อ๋อ
โดยศาลเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยทั้งห้าคนมีความผิดแล้วก็ลงโทษจำคุกสองปีปรับ สามหมื่น แต่ว่าจำเลยเนี่ยรับสารภาพและพฤติกรรมก็คือแสดงออกทางการเมืองที่เห็นต่างแต่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงจึงมีเหตุบรรเทาโทษศาลจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาแต่ว่าตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีนะคะ คุณถาวรบอกว่าผลของการต่อสู้กับรัฐบาลทรราชของมวลมหาประชาชนเป็นเหตุให้แกนนำกปปสเนี่ยล้มตายไปถึงยี่สิบสี่คนบาดเจ็บอีกแปดร้อยกว่าติดคุกไปแล้วเนี่ยร่วมร้อยนะคะถูกตัดสิทธิทางการเมืองนับร้อยคนถูกฟ้องในข้อหากบฏปิดหน่วยเลือกตั้งบุกรุกสถานที่ราชการภายใต้ข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง และอัยการเนี่ยก็ยังทยอยฟ้องคดีอีกหลายเรื่องในส่วนความรับผิดชอบจ่ายเงินค่าปรับ ซึ่งตัวของคุณถาวรบอกว่าผมและคุณสุเทพเนี่ยก็ช่วยกันรับผิดชอบด้วย
อ๋อ
โดยผมเห็นว่าคนที่ออกมาแสดงออกทางการเมืองที่แตกต่างจนเป็นเหตุให้ได้รับความเดือดร้อนก็เลยมีการแสดงความช่วยเหลือโดยมีการชำระค่าปรับให้กับบุคคลทั้งห้าคนคุณถาวรบอกว่าผมขอบคุณผู้ร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองทุกคนที่ได้ออกมาต่อสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีด้วยนะคะส่วนนี้เป็นเอกสารประกอบ
ส่วนข้อมูลนี้ คือภาพที่คุณถาวรเนี่ยโพสต์ประกอบ
ใช่ค่ะ
ใบรับเงินในราชการศาลยุติธรรมนะก็คือค่าปรับนั่นเอง
ค่ะ
นะคือพูดง่ายๆแกนนำออกค่าปรับให้ เพราะเห็นว่าร่วมกันต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา
อืม
แล้วก็กรณีนี้มันไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรง
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้เป็นการไปแย่งชิงอาวุธสงคราม นี่คือที่แกลงสลิปโอนเงินให้ด้วยนะ
ไปเสร็จนะคะ
เอ่อโอนเงินเข้าไปแล้วก็ให้ไปจ่ายค่าปรับช่วยเหลือดูแลกัน
ค่ะ
นะ เพราะว่าเห็นว่าไม่ได้ไปเป็นโจรน่ะ
ใช่
ไม่ได้ไปแย่งอาวุธจากทหาร ไม่ได้เอาอาวุธเด็ดไปยิงเฮลิคอปเตอร์ทหาร แต่ไปแสดงออกขัดขวางการเลือกตั้งแล้วยอมรับทุกอย่าง
ค่ะ ยอมรับ
ต่อสู้ตามกระบวนการไม่หนีไปไหน
ไม่หนีด้วย
สุดท้ายศาลตัดสินว่าผิดก็คือผิด อ่าแล้วก็ศาลก็พิจารณาว่าไม่ใช่ความผิดร้ายแรงมีเหตุบรรเทาลดโทษ นะเพราะฉะนั้นโทษจำคุกรอลงอาญาโทษปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน
อืม
คูณเข้าไปก็เป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในเอกสารเมื่อสักครู่นี้นะ เป็นเอกสารที่เจ้าตัวคุณถาวรเสนเนียมเนี่ยนำเสนอใน Facebook ด้วยนะ
ค่ะ
นะเนี่ย แล้วก็ใน Facebook ก็คือขอเป็นกำลังใจและยืนเคียงข้างชาวสงขลาเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนี่สโลแกนแก
ค่ะ
นี่ <laughs> นี่จาก Facebook นี่
หน้าเฟซนะคะ
นี่คนจริง
ค่ะ
นะไม่ทิ้งกัน
อืม
นะ นี่คือชะตากรรมของผู้ที่ออกมาชุมนุมแล้วก็แกนนำการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นบ้านเมืองก็ไปถึงทางตันแล้วก็มีรัฐประหารมีคสช.แล้วก็บ้านเมืองมาถึงจนปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ไม่ได้หนีไปไหน ยืนหยัดต่อสู้แล้วดูแลมวลชนที่ร่วมต่อสู้มาโดยตลอดนะแต่จนถึงปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าใครกันแน่ที่บิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วหนีความจริงหนีกระบวนการยุติธรรมแล้วพยายามโจมตีบิดเบือนมาโดยตลอด